สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะฮะนิวนนเมธนะครับในรายการ Does it really work นะครับผมรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกสนุกนะครับผมที่เต็มไปด้วยสาระความรู้มากมายเลยนะครับจากการทำการทดลองที่ง่ายๆเข้าใจไม่ยากไม่ซับซ้อนแต่อย่างใดนะครับผมผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปเจอกับเรื่องราวต่างๆครับบนโลกใบนี้เลยนะครับที่คนเขาชอบบอกกันมาว่าเรื่องนี้โดนพี่เรื่องนี้เจ๋งๆเลยเด็ดเลยเรื่องนี้นะครับผมจะจับมาทดลองให้หมดเลยนะครับเพื่อให้เห็นกันไปเลยว่าทำออกมาแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านั่นเองคุณผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับอาหารไทยชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหัวปลีนั่นเองนะครับหัวปลีนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับของอาหารหลายๆประเภทนะครับเช่นต้มยำหัวปลีไก่บ้านนะครับทอดมันหัวปลียำหัวปลีนะครับและสำคัญมากๆเลยนะครับมันเป็นเครื่องเคียงชั้นยอดเลยนะครับของผัดไทยอีกด้วยคุณผู้ชมครับแหมพูดมานี่ก็อยากกินแล้วนะครับน้ำลายเริ่มสอแล้วนะครับแต่ปัญหาของเจ้าหัวปลีนี่นะครับที่ต้องเจอกันตลอดเวลาเลยนี่นะครับนั่นก็คือเวลาเรานะครับซอยหัวปลีนี่นะฮะทิ้งเอาไว้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับหันกลับไปหันกลับมาอีกทีไอ้ยาโอ้โหหัวปลีของขึ้นนะฮะดำคล้ำสีนี่โอ้โหดูไม่น่ารับประทานเลยคุณผู้ชมครับทำยังไงก็ไม่หายด้วยนะฮะโอ้โหดำๆขนาดนี้กินไม่ค่อยลงนะครับอีกปัญหาหนึ่งที่เจอเหมือนกันนะครับก็คือยางของหัวปลีนั่นเองยางของหัวปลีนะครับเวลาเราซอยไปเสร็จปุ๊บโอ้โหยางมันก็ติดมีดมานะฮะเหนียวนะครับล้างออกก็ล้างออกยากนะครับวันนี้ครับมีวิธีดีๆนะครับผมที่สำหรับเราจะใช้กับหัวปลีครับวิธีที่ทำให้หัวปลีของเราไม่ดำไม่คล้ำสีสวยดูน่ารับประทานตลอดเวลาจะเป็นวิธีไหนนั้นนะครับผมจะยากจะง่ายยังไงนะครับทำได้จริงหรือไม่นะครับผมว่าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อ่าคุณผู้ชมครับแล้วเรานะครับก็จะมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรที่หัวปลีของเราเนี่ยนะครับถึงจะไม่มีสีที่ดำคล้ำหมองไม่น่ารับประทานอีกต่อไปนะครับอ่ะอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับผมมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับไม่มากไม่น้อยตามคอนเซปต์ทดลองได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับกับนี่ครับเรามีน้ำเปล่านะครับผมหนึ่งถ้วยนะครับที่เตรียมกันเอาไว้เป็นน้ำเปล่าเย็นๆด้วยนะครับอย่างที่สองนะครับน้ำใสๆนี่นะฮะก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับที่มีรสชาติเนี่ยเปรี้ยวถูกใจเลยนะครับก็เตรียมเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ก็มีเขียงฮะแล้วก็มีมีดตามปกตินะครับน้องๆที่บ้านดูอยู่นะครับถ้าจะใช้มีดเนี่ยแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่อันตรายนะครับและสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเรามีนี่เลยคุณผู้ชมใครไม่เคยเห็นนะครับนี่คือหัวปลีนั่นเองนี่นะครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆหน่อไม้อันใหญ่ๆนะครับก่อนหน้าเข้ารายการนะครับผมได้หั่นเอาไว้แล้วครึ่งหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าตอนที่หัวปลีเนี่ยมีสีหมองคล้ำเนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชมครับมันเป็นแบบนี้เองคุณผู้ชมนี่โอ้โหคุณผู้ชมดูดิหัวปลีของผมเพิ่งหั่นมาเมื่อกี้แป๊บเดียวไม่น่าเกินห้านาทีสีของเขานะครับโอ้โหหมองคล้ำนะครับมีน้ำยางด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมน้ำยางที่ผมบอกเอาไว้ของหัวปลีนะครับไหลหยดเยิ้มมาเลยเนี่ยนะครับก็จากนี้นะครับเราจะมาทดลองกันดีกว่าว่าทำยังไงให้เจ้ารอยหมองคล้ำแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับขั้นแรกของเรานะครับ ผมจะเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับผมที่เตรียมเอาไว้นะครับหนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับเอาไปเทใส่ในน้ำเปล่านะครับอ่าเทใส่ไปก่อนเลยปั๊บ พอเทจนหมดแล้วนะครับก็คนสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ นี่คนแล้วก็ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นกลับมาที่หัวปลีของเรากันต่อเลยคุณผู้ชมครับ หัวปลีเนี่ยนะครับผมผมจะเริ่มทำการหั่นให้ดูใหม่นะครับผมแล้วก็แบ่งเป็นสองชิ้นให้เห็นเลยว่าหั่นออกมาตอนแรกๆเนี่ยมันยังขาวใสอยู่นะครับยังไม่หมองคล้ำแบบนี้นะครับแล้วเอาชิ้นหนึ่งเนี่ยไปจุ่มเอาไว้ในน้ำส้มสายชูอีกชิ้นหนึ่งทิ้งไว้เฉยๆแล้วมาดูกันว่าชิ้นไหนจะขาวใสน่ารับประทานมากกว่ากันนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับจากการหั่นหัวปลีก่อนเลย หั่นไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับอย่างนี้จะได้เห็นกันเลยว่าข้างในมันเป็นยังไงอ่า นี่นะครับหั่นแบ่งครึ่งเลยนะครับ หั่นเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมดูนะ หัวปลีหั่นออกมาใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม จะลักษณะขาวแบบนี้นะครับเห็นไหมเห็นสีไหมครับมันจะขาวอย่างนี้เลยนะครับผมในทีนี้ชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเอาใส่เอาไว้ในนี้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมวางเอาไว้ข้างนอกนะครับแล้วจับเวลาสักครู่เดียวครับผมจะรอสักสิบห้านาทีแล้วเรามาดูผลกันนะครับว่าหัวปลีชิ้นไหนนะครับจะสีเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียวคุณผู้ชมครับ สิบห้านาที คุณผู้ชมครับและแล้วเวลาก็ผ่านไปแล้วนะครับสิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าหัวปลีอันไหนนะครับระหว่างอันที่หั่นเอาไว้เฉยๆหรืออันที่หั่นแล้วเอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูเอาไว้เนี่ยนะครับผมอันไหนจะมีสีเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอันที่หั่นเอาไว้เฉยๆคุณผู้ชมครับ ดูสีสิครับตอนนี้นะฮะกลายเป็นสีแบบว่าโอ้โหหมองคล้ำนะครับเหมือนคนบอกว่าโดนเล่นของเลยนะฮะดำดำคล้ำๆดูไม่ค่อยน่ากินยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ตามปกติของเขานะครับธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับหัวปลีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมหั่นเอาไว้นะครับและนำไปแช่เอาไว้ในน้ำส้มสายชูนะครับมาดูผลกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชม ปั๊บ หัวปลีของผมที่แช่น้ำเอาไว้นะครับนี่ยังขาวอยู่คุณผู้ชมเห็นไหมเอาเปรียบเทียบกันสองอันให้เห็นเห็นไปเลยละกันนี่โอ้โหอันที่แช่น้ำส้มสายชูเอาไว้เนี่ยนะครับยังคงขาวเหมือนเดิมนะครับส่วนอันที่ไม่ได้แช่ไว้เนี่ย ตอนนี้ดูไม่จืดกันเลยทีเดียวนะครับสรุปเลยละกันนะครับว่าการรักษาสีของหัวปลีนะครับผมให้ยังขาวให้ยังดูน่ารับประทานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับวิธีของมันง่ายๆก็คือนำหัวปลีนะครับที่ซอยแล้วเนี่ยเอาไปแช่เอาไว้ในน้ำส้มสายชูที่ละลายน้ำเอาไว้นั่นเองครับง่ายๆเดียวเองใช่ไหมล่ะครับสุดยอดไปเลยโอ้โหแตกต่างกันฟ้ากับเหวคุณผู้ชมดูดิ อื้อหือ สุดยอด คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหัวปลีนะครับเป็นอาหารที่มากไปด้วยประโยชน์หลายๆอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่นอย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ต้องฟังเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าหัวปลีนี่นะครับเป็นอาหารบำรุงน้ำนมชั้นยอดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับที่ให้นมบุตรอยู่เนี่ยนะครับต้องไปหาอาหารนะครับที่มีหัวปลีเป็นส่วนประกอบมารับประทานกันเอาไว้มากๆก็จะดีเลยละกันนะครับส่วนหัวปลีนะครับยังมีธาตุเหล็กอีกเยอะเลยนะครับและผลวิจัยล่าสุดที่ออกมานะครับเขาบอกว่าหัวปลีเนี่ยสามารถช่วยรักษาอาการแผลในกระเพาะอาหารของเราได้ครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะครับผมสารที่สกัดจากหัวปลีนี้นะครับสามารถป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารของเราได้มากถึง สี่สิบแปดถึงแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยนะครับผมที่มีอาการแผลในกระเพาะอาหารอันเกิดมาจากการดื่มสุรามากจนเกินไปนั่นเองคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครนะครับชอบดื่มแอลกอฮอล์มากๆเนี่ยนะครับต้องไปหาหัวปลีมากินกันเยอะๆเลยแล้วกันนะครับนอกจากนี้นะครับหัวปลีนะครับยังสามารถช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดแก้โรคเบาหวานได้นะครับแล้วก็ยังบำรุงเลือดได้ดีอีกด้วยนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าหัวปลีนะครับผมเป็นอาหารที่โอ้โหประโยชน์เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับต้องไปหาอาหารที่มีหัวปลีเป็นส่วนประกอบเนี่ยมารับประทานกันบ้างแล้วนะครับโอเคคุณผู้ชมครับแล้วเจอกับผมนิวนนท์เมธได้ใหม่นะครับในรายการ Does It Really Work นะครับส่วนครั้งต่อไปนั้นนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับต้องรอดูกันให้ดีเลยแล้วกันนะครับวันนี้นิวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ หัวปลีท้ายปีลูกดกดีครับ